สมพงษ์คนสร้างอาชีพ อาชีพอยู่ที่ลงมือทำ สวัสดีครับ มาพบกับผม สมพงษ์ คนสร้างอาชีพครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของการเพาะถั่วงอกนะครับว่า ถั่วงอกนั้นมีกระบวนการเพาะยังไงนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างในการเพาะนะครับ แล้วก็มีวิธีการเก็บ ยังไงบ้าง นะครับแล้วก็ทำการตลาดยังไง นะฮะ กับผมสมพงษ์ คนสร้างอาชีพครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำให้รู้จักตัวถั่วงอกก่อนนะครับจริงแล้วถั่วงอกเนี่ยนะครับ ก็ ไม่มีที่มาที่ไปที่แน่ชัดนะครับ ชัดเจนแน่นอนไม่มีนะครับ แต่ก็มี เรื่องเล่าว่าน่าจะมาจากเมืองจีนนะครับ มา นานแล้วนะครับ แล้วก็มีโรงเพาะนะครับ อยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยสัก สองโรงงานเพาะด้วยกันนะครับ ก็เมื่อสมัยที่มีน้ำท่วมของกรุงเทพนะครับ น่าจะ ปีสองสี่แปดห้านะครับ ก็เกิดน้ำท่วมนะครับ ทำให้ รัฐบาลนะครับ ก็พยายามที่จะให้คนมาปลูกถั่วกันนะครับ ปลูกผักนะครับ ปลูกผักที่ ใช้เวลาน้อยนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแจกจ่ายให้กับคนในสมัยนั้นที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมได้นะครับ เขาก็เลย รณรงค์ให้ปลูกผักนะครับ ก็มาเป็นถั่วงอกนั่นเอง อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ก็ ความเป็นมาเป็นไปที่แน่ชัดเนี่ยไม่มีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่ากันมานะครับ ทีนี้หลักในการเพาะถั่วงอกทั่วๆไปนะครับ ผมมีอยู่สี่ประเด็นด้วยกันนะครับ สี่ประเด็นหลักด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกคือเรื่องของเม็ดเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็มันมี หลากหลายนะครับในการเพาะถั่วงอก บางคนเข้าใจว่า เพาะเฉพาะตัวถั่วเขียวหรือเปล่า หรือถั่วดำหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วถั่วงอกเนี่ยนะครับ เอ่อเพาะจากเมล็ดพันธุ์ได้หลายๆอย่างด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นเพาะถั่วงอกทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็นเพาะด้วยถั่วเขียว นะครับ หรือไม่ก็ ถั่วดำแขกพม่านะครับ เรียกถั่วดำแขกพม่านะครับ หรือถั่วแขกหรือถั่วพม่าแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ มีหลากหลาย การเรียกชื่อนะครับ แล้วก็มีถั่วดำนะครับ ถั่วแดง นะครับ ถั่วลันเตานะครับ หรือว่าถั่วเหลือง ถั่วลิสงนะครับ ก็เพาะถั่วงอกได้เช่นเดียวกัน แต่อาจจะเรียกเป็นลักษณะของถ้าเป็นถั่วเหลือง ถั่ว ลิสงก็จะเป็น ถั่วงอกหัวโตนะครับ เป็นลักษณะนั้นนะครับ ระยะเวลาของการเพาะของแต่ละชนิดของถั่วนั้นก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของตัวเมล็ดพันธุ์นะครับ ประเด็นตัวที่สองนะครับ ก็คือในเรื่องของ ภาชนะและก็อุปกรณ์ นะครับก็มีหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับมีทั้งเพาะด้วย ไหอย่างเงี้ยนะครับหรือจากปี๊บนะครับนะครับเพาะจากกระถาง นะครับเพาะจาก โอ่งนะครับหรือตุ่มหรือ ถังพลาสติกหรือตะกร้าก็มีหลากหลายนะครับในในอุปกรณ์เพาะนะครับก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะครับแล้วก็ เรื่องของอุปกรณ์ที่สรรหาจากแหล่งที่มาที่ไปได้นะครับผมอันนี้นะครับในเรื่องของอุปกรณ์ นะครับแล้วก็ เรื่องที่สามประเด็นที่สามนะครับก็คือในเรื่องของตัว น้ำ นะครับตัวน้ำเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญเช่นเดียวกันนะครับบางที่ก็จะเป็นน้ำบาดาลบางที่ก็จะเป็นน้ำประปาบางที่ก็จะเป็นน้ำคลองนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละที่นะครับก็จะใช้น้ำในการเพาะ ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็น้ำตัวนี้นะครับก็จะ ใช้วิธีการรดที่แตกต่างกันบางคนก็รดแล้วก็ ทิ้งน้ำไปนะครับหรือบางคนก็จะเป็นน้ำวน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่จะทำให้ ถั่วงอกที่ออกมานั้นนะครับก็จะมีผลด้วยว่าถั่วงอกเน่าหรือไม่เน่าด้วยนะครับหรือผลที่ออกมาของถั่วนั้นสวยไม่สวยด้วยนะครับในเรื่องของน้ำนะครับ เรื่องที่สี่ในเรื่องของภูมิอากาศนะครับอากาศร้อนอากาศหนาว นะครับอากาศเย็นอย่างเงี้ยนะครับก็มีผลเช่นเดียวกันที่จะทำให้ถั่วงอกนั้นนะครับเจริญเติบโตเร็วหรือช้านะครับถ้าหน้าร้อนนะครับถั่วงอกจะ งอกเร็วนะครับใช้เวลาประมาณสัก เอ่อสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับแต่ถ้า อากาศเย็นนะครับหรืออากาศหนาวเนี่ยนะครับในฤดูหนาวเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับอันนี้ก็มีผลเช่นเดียวกันในเรื่องของภูมิอากาศนะครับในการที่จะทำให้ถั่วงอกนั้นนะครับเจริญเติบโตได้เร็วหรือช้านะครับผมอันนี้คือสี่ประเด็นหลักในการที่จะทำให้ถั่วงอกนั้นนะครับ เจริญเติบโตได้ดีผลผลิตออกมาดีหรือไม่นะครับผม ครับทีนี้ก็มาพูดถึงสรรพคุณของ ถั่วงอกกันนะครับว่าถั่วงอกนั้นมีสรรพคุณอะไรกันบ้างนะครับ ก็แรกๆเลยนะครับ เรื่องของ การชะลอความแก่นะครับเพราะว่าถั่วงอกนั้นจะมีสารที่ เป็นต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับเพราะว่า มีวิตามิน อี นะครับ แล้วก็ ป้องกันนะครับในเรื่องของอาการเป็นหวัดได้นะครับเพราะว่าถั่วงอกนั้นจะมี วิตามินซีนะครับอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันการ เกิดหวัดได้นะครับหรือว่าบำรุงพวกประสาทนะครับพวกสมอง นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงนะครับเพราะว่าตัวถั่วงอกนั้นจะมีเขาเรียกว่า แคลเซียมนะครับทำให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเติบโตนะครับสำหรับเด็กนะครับเพราะว่า ตัวถั่วงอกนี้จะมีวิตามิน บี สิบสอง นะครับ แล้วก็ ตัวถั่วงอกนะครับก็จะย่อยง่ายนะครับแล้วก็ขับถ่ายได้ดีนะครับอันนี้ก็คือสรรพคุณของทางทาง ถั่วงอกนะครับจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้อีกมากมายเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับตัวถั่วงอกของเรานั้นนะครับก็ เขาเรียกว่า เราสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทผัด ประเภทยำนะครับประเภททอดนะครับประเภทแกงได้หมดนะครับก๋วยเตี๋ยวเอ่ยนะครับใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยานะครับก็ใส่เข้าไปนะครับหรือว่าจะเป็น พวก ทำให้ อาหารนะครับมีความอร่อยมากขึ้นนะครับเป็นผักสดจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายในเรื่องของตัว ผลประโยชน์ของทางทาง ถั่วงอกนะครับต่อไปก็มาดูในเรื่องของข้อควรระวังนะครับในการที่จะ เลือกซื้อนะครับถั่วงอกนะครับ ในเรื่องของตัวสารปนเปื้อนนะครับก็อย่างในถั่วงอกก็จะมีในส่วนของตัว บางบางบาง รายนะครับก็จะใส่สารเร่งโตนะครับให้ถั่วงอกนั้น ร่นระยะเวลาในการเพาะปลูกนะครับแล้วก็มีสารทำให้อวบอ้วนนะครับขาวอวบอ้วนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสารพวกทำให้ถั่วงอกสด นะครับสดได้นานนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของพวกการแช่พวกฟอร์มาลีนบ้างนะครับหรือนะครับบางรายก็จะมีพวกสารฟอกขาวนะครับสารฟอกขาวตรงนี้นะครับก็จะทำให้ คือบางรายเนี่ยเขาก็ใส่เพื่อให้มันมี ตรงรากนะครับที่มันเป็นดำๆเนี่ยนะครับมันขาวเท่ากับตัวต้นถั่วนะครับครับต่อไปก็มาดูวิธีการเลือกถั่วงอกนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับก็ เราเลือกนะครับก็ควรจะเลือกต้นที่มีรากที่ไม่ยาวนะครับแล้วก็ใช้วิธีการตัดด้วยวิธีธรรมชาตินะครับไม่ใช่สารตัดรากนะครับแล้วก็ อย่างที่สองก็คือในเรื่องของตัว ควรมีนะครับควรมีเปลือกนะครับของเมล็ดถั่วเขียวอ่ะ ปนมาด้วยนะครับหรือเมล็ดถั่วดำหรือเมล็ดถั่วแขกก็ได้นะครับปนมาด้วยนะครับถ้าไม่มีเนี่ยให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีพวกสารฟอกสีนะครับเพราะว่าสารพวกนี้นะครับทำให้เปลือกเนี่ยหลุดได้ง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวลำต้นนะครับไม่ขาวไม่อวบไม่อ้วนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้า ลักษณะลักษณะดังกล่าวนะครับก็อาจจะมีผลที่ว่า เกิดจากพวกสารเคมีต่างๆนะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ ง่ายๆนะครับที่เราจะเลือกพิจารณาได้นะครับว่าถั่วงอกนั้นนะครับมีสารปนเปื้อนหรือไม่นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับผม
สมพงษ์ คนสร้างอาชีพ อาชีพอยู่ที่ลงมือทำ